ขออีกหน่อยนึงก่อนนอนนะเนี่ยมันหน้าพระสวยมากนะครับผมปั้นเนี่ย <laughs> ชมชมงานตัวเองแป๊บนึงครับ ผมเลื่อนหน้าพระก่อนให้ดูใกล้ๆ เนี่ยมันเป็นแสงเงานะครับหน้าพระผมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอาปิดทองให้ดู หน้าอิ่มมาก เนี่ยพอพอแบบว่าปิดทองเข้าไปเนี่ยหน้าอิ่มมากเลย แต่มันเป็นแสงเงาเป็นดินเนี่ยดูดูแล้วดูหน้าแห้งมากเลย ผมต้องแก้ข่าวกัน <laughs> เนี่ยครับ ต้องปิดทองหน้าถึงจะอิ่มดูอิ่มดู ดีนะครับโอเคครับ <laughs> แก้ข่าว เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูที เดิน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  เนี่ยครับ ดูใกล้ หน้าอิ่มมากนะ แล้วก็ไม่เก่งนะครับปั้นให้ดีที่สุดครับเนี่ยครับ เนี่ย ก็ปั้นตามแบบดูในนงในเน็ตสมัยอยุธยา โอเคครับ นอนละ คอยแม่กินข้าวตื่นมาจะเคลียร์งานวาดให้ป้าก่อนโอเคครับนอนสักตื่นครับไปเลยครับ ในแก้ข่าวหน้ามา โอเคครับหยุดแล้ว หยุดส่วนหาเก้าเหลือข้าวหอมครับ